ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถกันแดดได้จริงๆอะไรเงี้ยคือชอบเลยนะคะเราไม่สามารถแบบใช้ไปแล้วปุ๊บเห็นแบบหูยฝ้าหายอันนั้นคือมันก็จะน่ากลัวเกินไปใช่ไหมเราก็จะต้องให้เวลากับเขาหน่อยนะคะก็คือชอบจริงๆอ่ะไม่รู้ว่าพูดคำว่าชอบกี่รอบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับ KAMIN รีวิวไปเรื่อยนะคะก็เราอ่ะห่างหายจากการรีวิวแบบคลิปวิดีโอไปนานมากนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยล่าสุดนะคะได้ไปลองกันแดดตัวหนึ่งมาทุกคนแล้วรู้สึกว่ามันใช้ดีมากๆนะคะก็เลยอยากทำคลิปมารีวิวแบบเต็มๆให้กับทุกคนนะคะก็ก่อนไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครยังไม่ได้ subscribe channel มินอย่าลืม subscribe ได้ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ กันแดดตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์ ISDIN นะคะมีชื่อรุ่นว่า FotoUltra Active Unify นะคะแบรนด์ ISDIN เนี่ยเขาก็จะเป็นแบรนด์เวชสำอางระดับโลกนะคะทุกคนมาจากประเทศสเปนซึ่งเขาอ่ะจะมีทีมที่เป็นแพทย์ผิวหนังนะคะมาร่วมคิดค้นนวัตกรรมต่างๆนะคะที่จะมาทำสกินแคร์นะคะทุกคนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาผิวหน้าต่างๆของเรานั่นเองนะคะซึ่งกันแดดตัวนี้นะคะก็เป็นกันแดดที่ทางแบรนด์เคลมว่าเป็นกันแดดลดฝ้าค่ะทุกคนกันแดดทั่วไปในปัจจุบันนะคะเราก็จะเห็นว่ามีค่า SPF นะคะอยู่ที่ประมาณ 50-50 บวกนะคะแล้วก็จะมีค่า PA สูงสุดก็จะประมาณอยู่ที่ 4 บวกนะคะส่วนกันแดด Active Unify ตัวนี้นะคะก็จะพิเศษมากๆเพราะว่าเขามีค่า SPF จริงเกิน 100 นะคะแล้วก็
ส่วนของ Active Unify นะคะ มีค่าป้องกันรังสี UVA ด้วยค่า PPD สูงถึง 49 หรือสูงกว่า PA 4 บวกทั่วไปค่ะ
เพราะฉะนั้นนะเราก็หมดห่วงเลยว่าผิวของเราจะคล้ำเสียจากแดดหรือเปล่านะคะตัวนี้สามารถปกป้องได้แบบจึ้งๆมากๆเลยค่ะทุกคนปกติแล้วนะคะครีมรักษาฝ้าทั่วไปเนี่ยเขาจะมีสารนะคะที่จะไปช่วยยับยั้งกลไกการเกิดฝ้านะคะ 1-2 กลไกเท่านั้นแต่ว่าตัว Active Unify ตัวนี้จะพิเศษมากๆนะคะเพราะเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า DP3 Unify Complex นะคะตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยยับยั้งการเกิดฝ้าได้ทุกขั้นตอนนะคะนั่นก็คือจะทำให้ฝ้าเก่าของเราจางลงแล้วก็ยับยั้งการเกิดฝ้าใหม่ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ตัวนี้ยังมีส่วนที่ช่วยปรับผิวของเราให้กระจ่างใสเหมือน Whitening Serum เลยค่ะนอกจากนั้นนะคะเขายังมีส่วนช่วยป้องกันและยับยั้งสารอนุมูลอิสระนะคะรวมถึงความไวของผิวต่อแสงที่จะนำไปสู่ฝ้าค่ะแล้วก็มีส่วนช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์นะคะลดการเกิดเม็ดสีค่ะแล้วเขาก็ยังมีไนยาซินามายนะคะหรือวิตามิน B3 ที่จะช่วยขัดขวางการขนส่งเม็ดสีเมลานินนะคะไปสะสมที่ชั้นผิวค่ะกันแดดตัวนี้นะคะก็จะเป็นกันแดดสูตรกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อนะคะทุกคนเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบ liquid นิดนึงนะคะเป็นเนื้อกันแดดที่เราค่อนข้างชอบมากนะคะเพราะว่าเวลาที่เราทาไปแล้วอ่ะมันจะเนียนสนิทไปกับผิวนะคะไม่ได้ทำให้หน้าของเราวอกหรือลอยนะคะเราสามารถทาได้2ข้อนิ้วได้สบายมากๆเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ทาไปแล้วอ่ะมันก็จะซึมสนิทไปกับผิวนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นขึ้นนิดนึงด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำให้มันนะ เวลาที่เราทากันแดดไปปุ๊บเราสามารถแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ กันแดดตัวนี้จะไม่ไปกวนเมคอัพใดๆค่ะ ไม่ทำให้เป็นคราบระหว่างวันด้วย มาในส่วนของความรู้สึกหลังการใช้กันแดดตัวนี้กันนะคะทุกคน คือถ้าให้พูดถึงกันแดดที่ใช้แล้วชอบปีนี้มินว่าตัวนี้ต้องอยู่ใน top 5 ของมิน คือมินชอบมากๆเลยนะตั้งแต่ใช้มา คือชอบตั้งแต่เนื้อกันแดดแล้วก็ประสิทธิภาพการกันแดดของเขานะคะ คือมันมีวันหนึ่งอะที่มินจะต้องไปทำกิจกรรม outdoor ใช่ปะแล้วก็คือตอนเช้าเราก็ทาแค่กันแดดตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ แล้วเราก็ออกไปทำกิจกรรมใช่ไหมคือตกค่ำมาเราก็มาเช็ดหน้า เราก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยทำไมหน้าของเราวันนั้นมันก็ยังดูผ่องอยู่เลยอะดูหน้าของเรามันไม่ได้คล้ำลงเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถกันแดดได้จริงๆอะไรเงี้ยคือชอบเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องแบบช่วยลดฝ้าไหมมินว่าคงจะต้องแบบใช้เวลาสักพักอะคือเราไม่สามารถแบบใช้ไปแล้วปุ๊บเห็นแบบโอ้โหฝ้าหายอันนี้คือมันก็จะน่ากลัวเกินไปใช่ไหมเราก็จะต้องให้เวลากับเขาหน่อยนะคะ แต่ถ้าถามว่าลดรอยดำได้ไหมบอกเลยว่าได้ คือตอนแรกไม่มีรอยสิวตรงนี้ใช่ปะคือถ้าเราไม่ใช้กันแดดดีๆ แล้วเราไปเจอแดดจัดๆอะรอยสิวว่ามันจะแบบเหมือนมันจะเข้มขึ้นอะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือมันหายไปเว้ยทุกคนคือดีมากคือสกินแคร์ก็เป็นเซตเดิมแต่ว่ามี add เข้ามาคือกันแดดตัวนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือมันช่วยทำให้รอยสิวตรงนี้มันจางลงมันหายไปอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยคือตัวนี้ไม่ทำให้ผิวเราอุดตันหรือว่าระคายเคืองใด ๆนะคะ ก็คือชอบจริงๆอ่ะไม่รู้ว่าพูดคำว่าชอบกี่รอบแล้วนะคะ ก็อยากจะป้ายยาทุกคนนะคะ ถ้าหากันแดดดีๆอยู่นะคะ แนะนำ ISDIN เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ISDIN Thailand นะคะ หรือว่าสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada เลยนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้ก็จะมีความรู้แน่นนิดนึงนะคะ ในส่วนของ ingredient ต่างๆ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe channel ให้มินด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย